สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก พี บี และประเทศเอพาย พี พี Used Car ครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครจะหา City นะครับ ตัวท็อปนะครับโฉมปัจจุบันนะครับผม เครื่อง หนึ่งพัน นะครับผม จะออกป้ายแดงนะครับ อย่าเลยครับ มาที่นี่ดีกว่า ประหยัดเป็นเป็นแสนกว่า คันนี้นะครับ ปีสองพันยี่สิบสองนะครับ และเขาบอกเลยรถบ้านวิ่งแค่ สองพัน โล มันคือรถ วิ่งปกติว่า test ได้นี่แหละ ประหยัดได้หลายแสนเลย คันนี้มาดูกันดีกว่า สวยยังไง คันนี้ครับ ดูคิ้วน้องนี่ครับ นี่นี่มีไฟ แอล อี ดี ด้านนี้โหสวยกิ๊บ multi-beam นะครับผม ทะเบียน สองขอยสองหนึ่งสี่ห้า คือสภาพน้องที่เห็นทั้งหมดเนี่ย สีเดิมทั้งคัน อย่างที่บอกครับ ใครจะออกรถป้ายแดง มาซื้อนี้เถอะครับ ประหยัดเป็นเป็นแสน ผมว่าคุ้มกว่า ล้อแม็กนะครับ โอ้โห เดิมของเขาหมดทุกอย่างด้วย ไม่มีริ้วรอยอะไรสักอย่างครับผม สวยมาก สวยกิ๊บโอ้โหอยากตะโกนว่าสวย แม็กขอบ สิบห้า ครับโหยางนี่แบบ ปีนี้ด้วยอ่ะ สุดยอดอ่ะ ไฟเลี้ยวด้านข้างนี่ครับผม นี่ แอล อี ดี ด้านนี้เลย และกุญแจนะครับ ขอบอกเลยครับ นี่ครับ มีครบทุกอย่าง แล้วเขาก็ติดตั้งพวกล็อกเทคอะไรมาด้วย ซื้อคันนี้มีแต่กำไร ขอบอกเลยกำไรล้วนๆ คุณนี่กุญแจนะครับ มันจะเป็นประตูอย่างนี้นะครับ เรากดปิดกดเปิดนะครับ จากด้านนี้ได้เลย กดด้านนี้ นี่ฮะ ล็อก พอกดอีกทีนึง นี่ฮะ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวก็ต้องล้วงมือไป เออ นี่ล็อกมือเข้าไปเลย ตอนกดเฉพาะปิดนะครับ เวลาลงมือนะครับ ปุ๊บ เปิดอัตโนมัติเลย สะดวกสบายสุดๆ มีหางจระเข้ครับผมด้านนี้ เอ้ย มีหางจระเข้ เรียกว่าฉลาม ปีกฉลามข้างบน อ่ะ และนี่ครับ เป็นของตัวสัญญาณถอยสองจุดนะครับ ด้านนี้ แล้วเขาบอกเลยกล้องถอยหลังพร้อม อะไรพร้อมหมด มันคือป้ายแดงอะครับผม แล้วลูกค้าอาจจะบอก เฮ้ย และเครื่องพันหนึ่งมันจะพอไหม ผมขอบอกครับ ยืนยันตามยัน ผมเอาคันนี้ไปขับอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เชื่อไหมครับ ร้อยกิโลนะครับผม ผมนะครับ อัตราเร่งรอบนะ เพิ่ง เพิ่งขึ้นแค่ สองพัน รอบเองนะครับ ซึ่งในความหมายของคนที่รู้หมายความว่าอะไร หมายความว่าอัตราเร่งเขาดีมาก สองพัน รอบวิ่งถึงร้อยกิโล ผมถือว่าโคตรแรง แล้วบอกเลยขึ้นเหนือล่องใต้ได้เลย แล้วไปน้ำมันโคตรๆเติมน้ำมันได้ทุกประเภท ยกเว้นดีเซลนะครับผมด้านนี้ แล้วบอกได้เลยคันนี้นะครับ ผมทำโปรโมชั่นราคานะครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาจากยูทูบเบอร์มือหนึ่งที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน โหคุ้มอ่ะ ประหยัดเป็นแสนกว่า เอาคันนี้เถอะ แล้วนี่ครับ มาเปิดท้ายรถดีกว่า เปิดท้ายรถนะครับ เราสามารถนะครับกดรีโมทด้านนี้ นี่เหมือนมีเวทมนต์ เปิดได้เลย เน้นย้ำนะครับ ทุกชิ้นที่เห็นนี่คือสีเดิมเขาหมด ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว นี่ครับ ดูตามนี่ ดูตามมือเลยครับ น็อตเนิร์ดนี่ครับ สภาพเดิมทุกอย่าง สวยโคตร สวยตะโกนน่ะ ปียี่สิบสองด้วยนี่ครับ ล้อไหลไม่เคยใช้ทุกอย่าง สภาพสมบูรณ์ทุกอย่าง โหโคตรกว้างครับ ซิตี้รุ่นใหม่เขากว้างมาก กว้าง โห กว้างเหมือนรถขนาดกลางเลยอ่ะ โห แม่งน่าใช้ชิบหาย อุ้ย พูดผิด พูดแบบไม่เพราะ มา ต่อเลยครับ แหม ตอนบอกตรงนะครับ ตอนที่ลูกค้ามาขายยังคิดในใจ เขาก็กล้าขายเนาะ แต่แน่นอนใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีครับ อ่ะ เรามาเปิดต่อกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูหน้าๆดีกว่า เดี๋ยวเรามาหาข้อจับผิดกันว่าคันนี้มันจริงเหรอวะที่ว่า เจ้าของพูดจะจริงไหมอ่า เรามาดูกันครับ นี่ครับ ให้ดูตามมือผมนี่ครับน็อตน็อตยังไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยครับ คือสภาพเขาคือป้ายแดงน้ำยาเนี่ยครับของศูนย์หมดเลยครับรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะครับ อันนี้นะครับมันเป็นของโชว์รูม Honda นะครับผม ซึ่งคันนี้เขาบอกก่อนเลยว่ารับประกัน สาม ปีแสนโลเขาก็มีอยู่นะครับ แล้วบริการไฟแนนซ์เนี่ยทั่วประเทศผมก็มีให้ซื้อสดไม่มีแวตและคันนี้อย่างที่บอกครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นลืมบอกไปดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับแค่ สองจุดหกเก้า เองนะครับ สี่ ปี ดอกเบี้ยเท่ารถใหม่เลย ซื้อรถมือสองก็ซื้อได้ ผมบอกเลยคันนี้สบายถูกๆ และตัวนี้ ประหยัดเป็นแสนน่ะ สวยจริง เดี๋ยวผมจะให้ดูดีกว่าเป็นไงบ้าง โหปุ่มสตาร์ทด้วยอ่ะ โอ้โห เฉียบ และคันนี้นะครับเป็นเครื่อง Earth Dream เครื่อง Earth Dream คืออะไรครับ เป็นเครื่องที่ว่าปล่อยไอเสียนะครับยูโรหรือว่าเรียกว่าปล่อยเสียไอเสียยูโรเนี่ยน้อยๆมาก รักโลกไม่พอประหยัดน้ำมันประหยัดตังค์เราด้วย คือคันนี้ ครบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นประหยัดน้ำมัน เติมน้ำมันได้ทุกประเภท และคันนี้สีเดิมทั้งคันประหยัดตังค์ดีกว่าซื้อมือหนึ่งแน่นอน มาดูภายในดีกว่า สวยแบบตะโกนเป็นยังไงบ้างนี่ครับ เบาะหนังครับเซ็นทรัลจอไฟฟ้าด้านนี้หมดเลยครับผมนี่เบาะหนังโอ้โหสวยกิ๊บ และนี่ครับ เป็นปุ่มสตาร์ทรถนะครับผม แล้วผมให้ดูนะครับนี่ครับดูไมล์นี่ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โล บ้าไปแล้ว รถวิ่งอะไรวะเนี่ยรถ test drive ใช้คำนี้ดีกว่า มีระบบป้องกันล้อลื่นไถลนะครับ นี่ครับล็อกเทคมีให้ด้วย นี่ และของตัวนี้นะครับมีแอร์นะครับ แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ มีจอนะครับผมนี่ครับผม ตัวนี้เป็นจอของตัวพวก ดี วี เอ้ยจอของ multifunction ด้านนี้หมดเลยนะครับผม นี่ฮะ ฟังก์ชันมีบอกหมดเลยครับ ต่อโทรศัพท์อะไรได้หมดเลย ครบ แอร์เย็นเพลงเพราะ โอ้โห สบาย มีของตัวนี่ครับ เสียบนี่ครับ นี่ iPod iPod ได้หมดเลย Econ Mode โอ้สุดยอดนะ แต่เชื่อไหมครับ รถเล็กก็จริง City ที่ผมบอกเมื่อกี้ ผมสูงร้อยเจ็ดหนักเจ็ดสิบแปดหัวไม่ติด นั่งสบายมาก กว้างขวางพวงมาลัยจับกระชับมือครับ ไม่มีตำหนิตรงไหนผม ดูแบบว่า ไม่ผ่านมือเลย กล้องหน้าผมแถมให้ด้วยนะครับ ด้านนี้ให้กล้องหน้าไปด้วย ตัวนี้ก็จะมีของตัวไม่มีกระจกสองอ่ะกระจกสองคนขับมี โอเค นั่งหลังดูดีกว่า มันกว้างอ่ะ มันกว้าง โห โคตรกว้างเลยครับผม กว้างมากครับ โหนั่งสบายอ่ะเชื่อไหมครับเป็นรถซิตี้ ที่กว้างที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ระบบเบาะด้านหน้านะครับเป็นเจาะเป็นเบาะกระชับตัวเอ้ยลืมบอกไปแอร์แบ็กไม่ใช่แค่ คู่หน้านะครับแอร์แบ็กสี่ตัวนี่ครับมันมีแอร์แบ็กตรงนี้ครับ ตรงเบาะนะครับสองฝั่งเลยแอร์แบ็กสี่ตัวความปลอดภัยสูงเทคโนโลยีดี
ค่ะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังอยู่กับสภาสาระช่วงนี้เป็นช่วงที่สองของรายการนะคะสาระช่วงแรกในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของ
รถคันนี้นะครับดีกว่าซื้อรถใหม่แน่นอนปีสองพันยี่สิบสองปีนี้เอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe
ยาลดความอ้วน
ติ่งกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่อไป
โรคอ้วนนั้นนับเป็นโรคที่คุณผู้ฟังโดยเฉพาะผู้หญิงหลายท่าน
รถผลจอบนสุขาภิบาลสามนะครับเลยซอยรามคำแหงร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียวเห็นชมเขียวๆนะครับพี
มักจะกังวล
บี รถบ้าน เอ
และวิตกว่าตัวเองนั้นจะอ้วนอยู่ตลอดเวลา
รถบ้านซื้อสดไม่มีแบบดอกเบี้ยต่ำนะถ้าซื้อผ่อนนะครับ สองจุดหกเก้าสี่ปี
สาเหตุส่วนหนึ่งเพราะว่าค่านิยมในสังคมมองว่า
และคันนี้นะครับประหยัดกว่าซื้อ
คนสวยก็คือคนที่รูปร่างผอม
ที่ห้างเป็นแสนกว่า และสีเดิมทั้งคันนะครับผมรับประกันเครื่องมันเกียร์นะครับยังมีของ Honda อยู่เลย
ทำให้คนส่วนใหญ่นั้น ดูแล รูปร่างของตัวเองให้ผอมอยู่เสมอ
คุ้มไม่คุ้มยังไงละยังไงอย่าลืมนะโทรมานะครับผมสวัสดีครับ
เลยหาวิธีการตลาด น้ำหนัก ซึ่งวิธีที่ได้รับความนิยม